กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ คือเก่ามื้อนี้พี่น้องกินข้าวแลงคือเก่าพี่น้อง บ่ได้หยังหลายมื้อนี้ <coughs> ต้มไส้ ต้มเครื่องในงัวเนาะต้มไส้อ่อน กับปอดกับมาหัวใจมัน ต้มไส้งัวมื้อนี้ต้มเปื่อย จุพี่น้องจุต้ม จุต้มเปื่อยมื้อนี้ มาพี่น้องมา กินกับข้าวเหนียวร้อน ตีบักใหญ่ เดี๋ยวพี่น้องกินนำกันมานี่ มีหมักแตงเนี่ยพี่น้องของแกมไป แจวแจวแจวขมมานี่ โอ้แจวสูตรใหม่ได้นี่ ใส่ตุ๊กหัวเสือ มาพี่น้องมา แซ่บๆสักบาท สดน้ำจักบาท ไปสิสดร้อนเย็นบ่เลย กินใส่มานี่พี่น้อง กินใส่จักบาท แจ่วขมๆต้มเปื่อยใส่พี่น้อง ต้มเปื่อยใส่ครับ ต้มปอดต้มหมามหัวใจมัน อืม แซ่บครับพี่น้อง ແຈ່ວ ແຈ່ວຂີ້ເພ້ຍຂົມໆพี่น้อง ใส่กับเปื่อยดี ไส้อ่อนเนี่ย เปื่อยดีพี่น้อง อืม หมามัน เนื้องัวมันนี่ บ่ได้เอาซี้นมันบ่ได้เอาเนื้อ เอาหม่ามกับไส้ครับ ไส้อ่อนไส้แก่ อืม แซ่บคักพี่น้องแซ่บคัก แตงอ่อนหวานดี แตงเขาปลูกเอง อ่ะพี่น้อง ใส่แก่ตัวนี้ ใส่แก่เปื่อยกัน ไม่ตัดมาพี่น้อง ไม่ได้ตัดจีก็เลยเปื่อยอยู่ คำสุดท้ายพี่น้อง สุดท้ายคำสุดท้าย แซ่บคักพี่น้องเบิด เครื่องในเครื่องโลเบิดเลย คักพี่น้องแซ่บคัก สุดยอดสุดยอดพี่น้องเด้อ จะได้กราบลาพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากติดตามช่องใหม่ในเด้อ แล้วก็เฮ็ดคลิปกับบ่ค่อยมีเวลาไปไหนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ ช่อง YouTube บ่าวบ้านนาเฮาเนาะ เอาฝากเพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามหน่อยเด้อขอขอบใจ